วันนี้ผมพาคุณแม่มา พบพนักงานสอบสวนนะครับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ เพื่อมาเป็นพยานในคดีนี้นะครับ
เพราะชีวิตทุกวันนี้สบายดีเยอะมากขึ้นเยอะๆเพราะว่ามันก็เคลียร์อะไรไปเยอะแล้ว
ที่เราให้ปากคำนะครับ กับพยาน กับกองบัญชาการไซเบอร์เนี่ย เนื่องจากในตอนนั้นน่ะ แม่อยากรู้ว่าข้อมูลในโทรศัพท์ครับ นะ ว่าทำไมถึงมีการลบไปแล้วก็มีคลิปวิดีโอ นะครับเพราะมีเรื่องของ ตัวกระติกเนี่ย มีการ ลักษณะเหมือนทะเลาะกันกับน้องเขา แล้วก็มีการลบภาพลบคลิปวิดีโอ ทีนี้ก็ ไประหว่างที่ช่วงที่ไปปรึกษาใครเนี่ย ก็โดนบล็อกอ่ะก็เลย เนี่ยบริวางแจ็คเนี่ยเขาเลยติดต่อมา แม่ก็เลย บางแจ็คบอกสามารถกู้ได้ ก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ให้ไป แม่ไม่รู้ไง
คุณแม่ไม่ทราบว่าประเทศไทยทำได้นะ
เพิ่งรู้วันนี้
จริงๆเพิ่งรู้เนี่ย ถ้ารู้ว่ามีไม่ส่งไปให้เสียเงินหรอก เขาจะไปให้Head Office ของ Apple เนี่ยที่อยู่อเมริกาเนี่ยกู้ให้ เพราะเขาอยู่ที่นั่นเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่น คุณแม่ไปมาแล้วที่ World Trade ใช่ไหม Apple ที่ World Trade ใช่ไหมคะคุณแม่ไปมาแล้วก็ไปเดินดูก็ไปทราบว่าผู้จัดการเนี่ยเป็นคนแคนาดา เราก็คงจะคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะแล้วก็กลัวความลับในกล้องเนี่ยมันรั่วไหลด้วย อีกคนหนึ่งเป็นคนไทย แล้วก็คิดว่าเขาจะไม่ทำให้เราด้วยเพราะว่า มันเป็นเรื่องเนาะเรื่องไม่ดีอ่ะเขาคงไม่อยากทำเพราะว่าเข้าไปเนี่ยลูกค้าก็เต็มหมดเลยเต็มร้านเลยวันนั้นเป็นวันหยุดราชการด้วย คือก็เลยก็คิดว่ากลับดีกว่ากลับแล้วก็ไปคิดเองอะนะว่าเรา อยากรู้ข้อมูลในมือถือของลูกเนี่ย ว่ามันจะต้องสื่ออะไรให้เราได้รู้บ้างอะนะฮะก็เลย มี นักข่าวคนหนึ่ง แนะนำให้คุณแม่รับโทรศัพท์บางแจ๊กเพราะคุณแม่ไม่รับเลยพอเป็นบางแจ๊กคุณแม่ก็วางทิ้ง นี้นักข่าวเขาบอกว่า คุณแม่ขารับโทรศัพท์บางแจ๊กหน่อยบางแจ๊กมีเรื่องสำคัญจะพูดด้วย คุณแม่ก็เลยตัดสินใจรับ พอรับเขาก็บอกว่าผมบางแจ๊กนะครับ ผมจะเล่าอะไรให้คุณแม่ฟัง อันนี้สำคัญนะคะ ผมรู้เรื่องในเรือ ในคืนนั้นทั้งหมด รู้เรื่องในเรือ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนมาสารภาพ กับผม มีคนมาสารภาพมาเล่าให้ฟังอ่ะ
โอเค
ใช่เขาก็เล่าให้ฟังไงว่ามันเป็นอะไรยังไงเนี่ยแล้วทีนี้ก็ คนที่มาสารภาพให้เขาฟังเนี่ย
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ก็คุณแม่ไม่เอ่ยชื่อนะคะเขาก็เล่าทุกอย่างในเรือให้ฟัง ไม่อย่างนั้นก็บางแจ๊กไม่ส่งเงินมาหรอก
คือเอางี้คือตัวเลขอ่ะ300,000
จำแสน
แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงไม่จริง กำลังให้ทางสทเขาตรวจ
ทางยูเนียนค่ะโอนมาทางยูเนียน
คือไม่เราเห็นใบนี้ไง
มีเอกสาร
แล้วเรา ทางคุณแม่ก็เลยหลงเชื่อไง ว่าเขาได้คุยกับคนนี้แล้วรับสารภาพแล้วเขาก็เลยคุณแม่ก็เลยคิดว่าเขาสามารถกู้ได้จริงก็เลยให้เอามือถือให้เข้าไปแค่นั้นเองประเด็นก็วันนี้ก็ ผมก็ให้คุณแม่แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ก็คือเอามือถือเนี่ยของคุณแม่เนี่ยให้ทาง ไซเบอร์เลยนะครับไปตรวจสอบ เพื่อให้แม่สบายใจแล้วก็ให้ทางแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องที่บางแจ๊กไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
บอกแล้วค่ะบอกไปแล้วว่าให้คืนกำลังเดินทางมาเขาก๊อปปี้ไว้เขาบอกคุณแม่แล้ว ใช่คุณแม่ก็ไม่ว่านะเพราะว่า ในมือถือน้องโมเนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่าเกลียดเลย มันเป็นรูปที่เขาถ่ายเล่นๆเด็กๆอะไรถ่ายแมวถ่ายน้องถ่ายวิวอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่น่าเกลียดเลย ก็ไม่ต้องว่าเขา
มันไม่มีรูปโป๊เอางี้ป่ะ
มันไม่ใช่มีรูปแบบพิสดารพันลึกอะไรไม่มีค่ะ
อันนั้นเราพูดตรงๆนะ ในมือถือน้องโมไม่มีครับ เรากล้ายืนยันได้เพราะว่าของคุณแม่เขาก็มีบางส่วนอยู่
ไม่โกรธนะเพราะว่าคุณแม่มองเป็นเรื่องธรรมดา คือเขาต้องการให้ คนที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ย ให้รับสารภาพเสียที